คณิตศาสตร์อะเย็ดตูด
รู้จัก
ไม่รู้จัก
จอห์นนี่อันวา
รู้จัก Pornhub ปะ
พรอัพ
เออ
รู้
ดูไหม
ไม่เอาข้าไม่ชอบ
มัน
ข้าชอบสด
เกี่ยวไอ้เหี้ยสดกับหนังโป๊ไม่เหมือนกันนะไอ้สัส
เอาก็เหมือนกันทำไมมันมีอารมณ์เหมือนกัน
สดคือมึงชักว่าวมือเปล่าใช่ปะ
ไม่ก็เย็ดสดเลย
เขาพูดถึงหนังโป๊กัน
มันจะสดอะทำไมอะ
เหลือง
ที่นี่ก็ถ่ายเหี้ยเดี๋ยวแม่มันเย็ดด้วย
ถ่ายดูครับผมดูรอบห้องดูรอบห้อง ดู วันนี้นักเรียนมาเต็มครับ
เต็มเลยครับ
วันนี้นักเรียนมาเต็มห้อง
สี่คน
แทบไม่มีที่นั่งนั่งเรียนกันเลยทีเดียว
ไม่ได้เกิดอยากให้
วิ่งดิที่รอที่อะไรล่ะ
รอพ่อก่อนจะวิ่งเหรอ
พ่อกูตัดแล้ว
อุ้ย เอามันเสร็จยังวะ
ยัง มาเพลงมึงอยากได้มาก
เสร็จแล้ว
มาแล้วมาแล้ว บ็อกซิ่งโค้กอะ
มึงไม่ต้อง
มาแล้ว
มึงเปิดไว้มึงเปิดไว้มึงต้องปิด
บ็อกซิ่งโค้ก
มาเลย ที่หาพันครับ